ผักสดมากเลยนะคะ แล้วก็เส้นนุ่มมากเลยนะคะ
วันนี้เป็นเส้นใหญ่ครับเลี้ยงทั้งหมด 500 ถ้วยครับผม
โอ้ยเฉาก๊วยน่ากินมากเลยค่ะ
เฉาก๊วยสูตรโบราณค่ะใส่นมสดนะคะ ไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพเราสมัยหน่อยก็เพิ่มนมสดนิดนึงรสชาติอร่อยเยี่ยมค่ะ
สุดยอด
เกี๊ยวไอติมครับผมแม่น้อยทำเองนะอร่อยมากๆเลย แล้วก็มีสีเหลืองกับสีเขียวนะสีเขียวเนี่ยจะเป็นใบเตยแล้วก็สีเหลืองก็เป็นธรรมดา
ขอรีวิวเย็นตาโฟใน 10 วินาทีค่ะ เร็ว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 10 9 8
โอ้ อร่อยมากครับ
โอ้ย
ของเขาดีจริงครับของเขาดี
เครื่องเต็มอัดแน่นเลยค่ะ รสชาติดีค่ะ
เป็นไงบ้างคะเย็นตาโฟ
อร่อย
โอ้ลูกชิ้น
พี่เอ๋กินไปสองอ่ะ อร่อยค่ะ อร่อย
นี่เป็นไงบ้างคะ
สุดยอด
อร่อยยังไงคะ
เจ้มจน
ปอ
อุ้ยไม่รู้จะพูดอะไร
ช่วยเพื่อนหน่อย
พอแล้ว